สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสรุป แบบภาษาชาวบ้านนะครับ ในเรื่องกฎการเวียนว่ายตายเกิด หรืออิทัปปัจจตาและปฏิจจสุปบาทสายเกิด หรือสมุทัยนะครับ หัวใจสำคัญก็คืออริยสัจสี่นะครับ ข้อที่ 2 นั่นเอง สรุปแล้วก็คือ ดวงวิญญาณหรือดวงจิต การรับรู้จะรับรู้ได้อยู่ 4 ฐาน ก็คือรับรู้อยู่ที่รูป ก็คือรูปก็คือดินน้ำไฟลมนะครับ รับรู้อยู่ที่เวทนา ก็คือทุกข์สุขไม่ทุกข์ไม่สุข เฉยๆ อุเบกขา รับรู้อยู่ที่ความจำมั่นหมาย รับรู้อยู่ที่การคิดปรุงแต่ง ก็คือรูปขันธ์หนึ่ง ก็คือดินน้ำลมไฟนะครับ และนามขันธ์อีก 3 นะครับ ก็คือเวทนาสัญญาสังขาร มนุษย์เราเนี่ยจะคิดอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่างที่ผู้ตรงได้กล่าวว่า ดวงวิญญาณดวงเก่าดับ ดวงใหม่เกิด ดับเกิดอยู่ตลอดเวลา ตลอดวันตลอดคืน คืนหนึ่งวันหนึ่งนับได้เป็นพันเป็นหมื่น สัตว์ไม่เคยปล่อยการยึดเกาะ ดวงวิญญาณดวงใหม่เกิดเลยแม้สักครั้งหนึ่ง เกิดมาเป็นมนุษย์ก็คิดอยู่ตลอดเวลา คิด การที่คิดก็คือการสร้างภพสร้างชาติ การที่จะไม่ให้คิดก็ต้องเอาการระลึกรู้ ก็คือสติมาอยู่ที่รูปหรือกายคตาสติ ในที่นี้ก็คืออานาปานสติระลึกอยู่ที่ลมหายใจเข้าและออกนะครับ เพื่ออะไร เพื่อลมหายใจสุดท้ายชีวิตสิ้นกายพัง การระลึกรู้อยู่ที่ลม เท่ากับว่าเราอยู่ในภพโลกชาติมนุษย์ของผู้ที่ระลึกรู้นั้นๆ จะไม่ไปสร้างภพไปสร้างผืนนาอื่น เมื่อตายไปก็คือโลกนี้คือละครก็คือจบ ไม่มีภาค 2 ภาค 3 ภาค 4 นะครับ อันนี้คือ ปฏิจจสุปบาท สายเกิด นะครับ